รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด สแน็คแจ็ค น้ำดื่มสิงห์ ซูโม่มินิคุกกี้ สกอตวิตามินซี สารายูนิ555 ชิลลี่ทวินเสนอ
คือทุกๆคนถ้ายังจำได้พวกเรานี่แหละคือซูเปอร์จิ๋ว
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการซูเปอร์จิ๋วนะครับเรากำลังจะลุ้นไปกับความสามารถของเด็กไทยจากทั่วประเทศที่นำเสนอในรูปแบบเกมท้ากับทายนะครับเมื่อวานนี้มีน้องๆของเราจากโรงเรียนสุภวรรณก็คือพอตเตอร์แม็กหยกใสแล้วก็น้องหวามาร่วมรายการแล้วแต่ว่าพิชิตโบนัสไม่ได้วันนี้มาแก้ตัวใหม่ครับต้อนรับทั้ง4คนครับ ส่วนกองเชียร์ของเรานะครับมาจากโรงเรียน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซูเปอร์จิ๋วครับ เกมของเราเกมแรกในวันนี้นะครับก็คือเกมในช่วง Super Challenge ครับไปกระโดดเชือกกันนะครับที่โรงเรียนธนสิทธิ์อนุสรณ์จังหวัดสมุทรปราการ
สวัสดีครับ พวกเราโรงเรียนธนสิทธิ์อนุสรณ์พร้อมที่จะบันทึกสถิติกระโดดเชือกสปิงแล้วครับ
พวกเขาเริ่มเล่นที่ 71 คนครับ และสามารถทำได้อย่างสบาย ครั้งที่ 2 ครับเพิ่มสถิติเป็น 80 คน แต่พลาดครับ ต้องมาลุ้นกับการเล่นครั้งสุดท้าย สถิติ 80 คน จะได้หรือไม่ครับต้องกระโดดให้ครบ 10 ครั้งครับมาลุ้นครับ10 ครั้งนะครับ สำเร็จครับโอ้โหวันนี้ธนสิทธิ์อนุสรณ์ครับสร้างสถิติไว้ที่ 80 คน
พวกเราทำสำเร็จแล้วค่ะ
ร่วมส่งเสริมพลังสามัคคีของเด็กๆกับสแน็คแจ็ครสโนริวาซาบิ
เก่งมากครับทำได้สำเร็จครับส่วนในห้องส่งของเราจะทำได้หรือไม่ต้องลุ้นกันกับ Super Challenge ท้ากับทาย โจทย์ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราครับท้าน้องๆทั้ง4คนทดสอบความสามัคคีพวกเรากับเกมนี้ครับ กระโดดเชือก10 ครั้งนะลูกนะถ้าทำได้รับเวลาสะสม5 วินาทีนะครับพร้อม 1 2 3 4 5 6มาได้6 ครั้งครับไม่สำเร็จครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจเอาประจำที่ก่อนครับประจำที่ก่อน ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแก้ตัวในช่วง Super Idea นะครับช่วงนี้ก็มีเวลาให้ลุ้นอีก5 วินาทีครับเชิญชมได้เลยครับ
ช่วง Super Idea พบกับพวกเราชั้นป .6/1 โรงเรียนศุภกรณ์วิทยาค่ะ ไว้เป็นตามนี้นะครับ
วาดเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็จะตัดตามเส้นค่ะ
เจาะรูฝาขวดน้ำไม่ได้สองขนาดแบบนี้ครับ
นำฝามาติดกับขวดด้วยกาวร้อนค่ะ
หาท่อนไม้มาเสียบที่รูค่ะ
แล้วเราก็จะได้นี่
ช่วง Super Idea ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปให้พวกเราทายว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้เมื่อประดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นอะไรครับระหว่างหน้ากากแฟนซีหรือว่าเรือใบเป็นหน้ากากแฟนซีหรือว่าเป็นเรือใบครับเลย เรือใบเพราะอะไรครับหยกใส
ก็เพราะว่าตรงนี้จะมีรูไว้สำหรับไม้ที่เป็นจะปักธงอยู่ถ้าปักแล้วก็จะกลายเป็นเรือใบ
อ๋อ เป็นเสาขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ค่ะเพราะว่าถ้าหากเป็นหน้ากากแฟนซีและตรงนี้เอาไว้ทำอะไรล่ะคะ
เอาไว้ดูดน้ำลูกเอาไว้ดูดน้ำ
มันไม่มีรูตรงนี้
น้องๆติดใจจุดนี้คิดว่าเป็นจุดที่ปักเสาปักธงนะ
ใช่
เอาละครับดังนั้นพวกเรา ทายว่า
เรือ
เรือใบนะครับใช่หรือไม่ใช่ถ้าใช่ได้5 วินาทีนะครับไปชมเฉลยเลยครับ
ได้เวลาเฉลยครับ
หาปกพลาสติกขีดเส้นและตัดตามนี้ค่ะ จากนั้นตกแต่งด้วยสติกเกอร์ค่ะ ติดปกพลาสติกที่ทำเสร็จแล้วกับเสาไม้ค่ะ
แล้วเราก็จะได้
เรือใบครับ
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้น้องๆได้ร่วมแสดงความสามารถกับการประกวดวาดภาพระบายสี ครอบครัวของฉันกับน้ำดื่มสิงห์ปี 2 และนี่คือผลงานที่ได้รับรางวัลในสัปดาห์นี้ครับ
คำตอบคือเรือใบถูกต้องครับ ได้เวลาสะสม 5 วินาที ต้องรอลุ้นต่ออีกสักครู่ครับ เยี่ยมมากเริ่มตีตื้นได้แล้ว
ร่วมสร้างสรรค์งานศิลปะโดย น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วง Super Game กับซูโม่
ตอนนี้พอตเตอร์และเพื่อนมีเวลาสะสมอยู่ 5 วินาทีครับกำลังจะลุ้นเวลาเพิ่มกับโจทย์ในช่วง Super Game รวม 4 เกมด้วยกัน เริ่มจากเกมแรกเกมนี้ครับ
เย้ ตอนนี้หัวหน้าแก๊งขี้เกียจก็มาท้าทายเด็กๆถึงโรงเรียนวัดไทรใหญ่ เจอเกมแรกของเราเลยกับเกมซูโม่มินิคุกกี้น้องๆต้องใช้ความมุ่งมั่นและความพยายามครับ ที่จะต้องปั่นมาช่วยตัวประกัน น้องเคนของเรา พร้อมแล้ว ไปได้ เอาโหเคนครับ เคนจะตกน้ำหรือเปล่า อะไรอ่ะเอาเผลอแป๊บเดียวเอาชนะเราเลยอ่ะพอแล้วน้ำพร้อมแล้ว ไปได้ โอ้ย น้องปอนเขาจะตามชื่อหรือเปล่าคือน้องเปียกปอน ไปได้ โอ้ยเร็วครับปอนครับปอนเร็วปอน
Super Game ท้ากับทาย ข้อนี้เด็กๆต้องทายนะครับคุณปอนของเราเนี่ยเห็นว่าอาการกำลังแย่อยู่จะผ่านด่านนี้ไหมครับคุณปอนผ่านหรือไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่าน
กองเชียร์ว่าผ่านไหม ระวังพี่ๆเขาตัดต่อแบบหลอกๆนะ พอช่วงที่ไม่ดีมาให้ดูก่อนหรือเปล่ายกสายครับผ่านหรือไม่ผ่าน
ไม่น่าจะผ่านนะ
ไม่น่าผ่านเพราะอะไรครับ
เพราะว่าดูแบบเหมือนน่าจะเท้าข้างนึงน่าจะหล่นลงไปจากไอ้ที่วิ่งแล้วอะ
อ๋อ ดูว่าอาการกำลังลำบากเนาะทั้งสี่คนทายว่า
ค่ะ ไม่
ไม่ผ่านครับคุณปอนครับเพื่อนเขาหาว่าเราไม่ผ่านเราจะผ่านหรือไม่ผ่านนะบอกเขาหน่อยสิ
ปอนเร็วปอนว่าไงครับปอนเสียหลักนิดหน่อยครับ หัวหน้าแก๊งไปแล้วครับปอนหัวหน้าแก๊ง ปังเพราะฉะนั้นปังเอ้ยตาทองขาววอกเลยเพราะฉะนั้นในด่านของซูโม่มินิคุกกี้มีน้องๆทำได้ถึง2 คนเย้
ไม่ผ่านถูกต้องครับไปอีก5 วินาที